สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้อาจารย์พรชัยฮิตมากพาเอา FM 105 ปากซอย105ของเราฮิตมากไปด้วยอาจารย์โพสต์คลิปของอาจารย์ที่ไหนเนี่ยโอ้คนเข้าไปดูเป็นหมื่นๆอาจารย์ครับ
ครับ
<laughs> อาจารย์จนถึงนาทีนี้อาจารย์ให้ใครจัดตั้งรัฐบาลครับ
คือมันขึ้นอยู่กับวุฒิสมาชิกนะวุฒิสภา
โอ้
จะเอาใคร
อืม
คือถ้าอีกซีกนึงเนี่ยไม่ถึง376เนี่ย ก็ขึ้นกับวุฒิสภาแล้วล่ะ
โอ้โหอาจารย์376นี่คงไม่ถึงนะคือตอนนี้หลายโพลเขาอุตส่าห์เชียร์เต็มที่เนี่ยเขาบอก2พรรครวมกันอาจจะถึง300อาจารย์แต่376เนี่ยมันไม่ถึงแน่ๆครับ
ครับคืออย่างนี้ เรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยผมว่าคุณสุวัฒนพงศ์กับผมก็คุยกันมาหลายครั้งนะ
ใช่
เป็นสิ่งที่ มันอาจจะเกิดขึ้นได้
อือฮึ
นะครับ
อืม
ซึ่งถึงแม้มันจะไม่ควรจะเกิดก็ตาม
อืม
แต่ถ้าเราขีดเส้นใต้ไปนิดคิดว่ารัสเซีย
<laughs> ใช่
นะครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ
เพราะว่าเมื่อวาน มีคนชี้โพงให้กระรอกแล้ว
ครับ
ท่านอาจารย์วิษณุ
อ๋อครับ
คุณวาสนพงศ์ได้ข่าวใช่ไหม
เห็นอยู่ครับครับครับอาจารย์ครับฮะ
เห็นอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกตลอดเวลาว่า ตราบใดที่วุฒิสภาเนี่ยยังมีอำนาจในการ ลงคะแนนเสียงจะให้นายกรัฐมนตรีใครจะเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
เสียงข้างมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งรัฐบาลเสมอไป
ครับ
อันนี้เราพูดจากความจริงนะไม่ใช่ว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดี
อ่าครับ
ครับ
คืออย่างนี้ความที่กฎหมายกำหนดรัฐธรรมนูญกำหนดให้สวรอบนี้250คนเนี่ยโหวตเลื่อนนายกได้เป็นคำถามพ่วงอาจารย์อันนี้ก็เราก็ทราบกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจนเวลามันเคลื่อนไปวันนั้นในคนเห็นด้วยเพราะว่าก็โหวตรับหลักการนี้มาแล้วก็จะใช้ไป5ปีรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายคนก็อาจจะมีกระแสเสียงต้านอะไรก็ตามแต่มันยังใช้อยู่ดังนั้นเสียงข้างมากต้องเป็นเสียงข้างมาก ของสภาร่วมก็คือทั้งสองสภาคือ376ดังนั้นถ้าสภาล่างคะแนนเกิน250แต่ไม่ถึง376แล้ววุฒิเขาไม่เอาด้วยคือโหวตแล้วมันไม่ถึงอ่ะสุดท้าย ถ้าไปโหวตให้อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาล่างก็คือในสภาสสถูกไหมอาจารย์และอาจารย์บอกว่าเกิดขึ้นได้ด้วย
ก็
อืม
ผมพูดไปหลายๆครั้งแล้วว่า ในผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอไป
อืม
ว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยและผมก็พูดต่อไปว่า
ครับ
ถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยดูแล้วสถานการณ์ไม่เหมาะสม
อืม
นะครับ ก็คือจะดูว่าวุฒิสภาเนี่ยไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะเป็นการลักษณะที่วุฒิสภาเนี่ยงดออกเสียง
อืม
งดออกเสียงตรงนี้ก็หมายความว่า จะไม่มีใครได้ถึง376
ครับ
มันจะเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้ ท่านประยุทธ์เนี่ยรักษาการต่อไป ก็คือพูดง่ายสรรหานายกไม่ได้
ห้า ครับ
เลือกนายกไม่ได้
ครับ อืม อืม อาจารย์การที่วุฒิฮะ
ก็จะทำยังไงกันครับ
ผมขอแยกเป็นสองประเด็นก่อนประเด็นแรกรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันเป็นสากลไหมครับอาจารย์
คือมันก็มีนะหลายประเทศจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อือฮึ อืม
แต่ มันจะไปอยู่ได้คงทนอยู่ได้นานความเชื่อถือจะมีมากน้อยเพียงไหนจาก อารยประเทศสากลประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจในประเทศ
ครับ
นะครับแต่ถามว่าในต่างประเทศมีไหมรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีนะครับ
อืม ฮะ ฮะ
มีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับคือเมื่อวานนี้คุยกับอาจารย์เจษฎ์โทณวณิกท่านก็เป็นอาจารย์กฎหมายมหาชนนะครับท่านก็บอกว่าคือแต่ละประเทศมันก็แตกต่างกันคือผมก็กำลังคุยอยู่กับอาจารย์ทางรัฐศาสตร์เช่นเดียวกันก็เลยถามประกอบกันด้วยเลยอาจารย์คือในอังกฤษเนี่ยหัวหน้าพรรคที่มาเป็นที่หนึ่งหมายถึงเลือกตั้งได้มาเป็นที่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าหัวหน้าพรรคเขาก็จะเป็นนายกทีนี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามมันกลายเป็นเสียงที่แตกกันออกไปแล้วกลายเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยเขาก็อยู่ไปแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็จะไม่ผ่านกฎหมายการเงินซึ่งสุดท้ายก็ต้องยุบสภา ใช่ไหมฮะในขณะเดียวกัน
ใช่
บ้านเราเองก็เหมือนกันถึงมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเกิดขึ้นได้ในขณะที่รัฐบาลมันยังดำเนินไปก่อนหน้านี้อาจจะมีช่วงคุณอภิสิทธิ์ช่วงใครต่อใครก็มีการพูดถึงในบ้านเราอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายมันก็จะเดินสู่การยุบสภาเพราะว่า กฎหมายการเงินหรือกฎหมายหลักกฎหมายใหญ่พอมันไม่ผ่านสภามันก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับอาจารย์
ครับ
ดังนั้นก็ต้องยุบสภาบ้านเราเนี่ยถ้าโหวตนายกออกมาได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยคือเพราะมีสวเข้าไปช่วยโหวตแต่สวเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาด้วยก็หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในสภาสส
ครับ
ตอนผ่านกฎหมายสวก็ต้องถอยทีนี้พอไปถึงกฎหมายการเงินใหญ่ๆก็โหวตไม่ได้ไปต่อไม่ได้อยู่ดีก็ต้องยุบสภาอยู่ดี
ความจริง
หรือไม่ก็ต้องจับขั้วกันใหม่ใช่ไหมอาจารย์อะไรแบบนั้น
คือความจริงเนี่ย
นายกลาออกอืม
ไม่ต้องให้กฎหมายผ่านไม่ผ่านฮะ
ครับ
นายกถ้ามีเหตุอะไรก็สามารถยุบสภาได้ตลอด
อ่าใช่ใช่ใช่คือถ้าจะดึงไว้มากที่สุดก็มันก็มากที่สุดตรงนั้นแต่ระหว่างทางตรงไหนก็ได้ ทีนี้ถ้าวุฒิสภาไม่ออกเสียงเนี่ยอันนี้มันจะแปลกอาจารย์เราต้องมาขยายตรงนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะยันกันไปยังไงถึงไหนยังไงอาจารย์ครับ
คือผมว่าอย่างนี้นะ สมมุตินะผมเป็นฉากทัศน์กันละกัน
ครับ ครับ
นะคือ สมมุติว่าทุกพรรคเนี่ย ฝ่ายเสียงข้างน้อยสมมติ ทางอีกซีกรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
ครับ
อาจจะส่ง พรรคเล็กๆพรรคหนึ่ง
ครับ
ขึ้นมาชิงนายกกับ อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เหมือนกับครั้งที่แล้วเนี่ยที่เพื่อไทยเนี่ยให้พรรคอนาคตใหม่เนี่ย แข่งนายกแทน
อืม ครับครับธนาธร
คุณสุดารัตน์
ครับครับ
ทางนี้ก็อาจจะเอาใครก็ได้หมูหมากาไก่ก็ได้ขึ้นมา ลงเป็นแคนดิเดตนายกแข่งอีกฝ่ายหนึ่ง
โอ้เลยไม่
แล้วเสร็จแล้ว
อือฮะก็เลยไม่โหวต อ่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย วุฒิสภาไม่โหวต
ครับ โอ้อัน
เพราะก็เสียงอีกฝ่ายไม่ถึง
โอ้ อันนี้แหละมันจะกลาย
คุณรัชพงศ์นึกออกไหม
ครับ
คือท่านประยุทธ์ก็ไม่ลงท่านประวิตรก็ไม่สมัคร ก็ดูที่มีใครบ้างจะเป็นตัวที่จะไปเปิดเกมให้
อ่า
ในกรในขอพรรคที่มี1เสียง2เสียง3เสียง4เสียง
ฮะ
ส่งไปแข่งอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ โอ้อันนี้แหละเป็นเกมเลยอันนี้พูดตรงๆคืออาจารย์พรชัยกำลังบอกว่ามันเป็นเกมในสภาล่ะคือถ้าพรรคเพื่อไทยเขาอยู่กับก้าวไกลและเขาจะส่งไม่ว่าใครก็ตามในนั้นแล้วเป็นแคนดิเดตคนหนึ่งขณะที่อีกฝั่งหนึ่งจะส่งขึ้นไปอีกคนหนึ่งเนี่ยแทนที่จะส่งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรซึ่งโอเคล่ะคุณสมบัติก็ในทิศทางของสวก็คงจะโหวตให้เพราะว่าดูแล้วคุณสมบัติผ่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถูกระเบียบเนี่ยแต่ไม่ส่งสภาล่างเนี่ยเขาไปส่งใครก็ไม่รู้ส่งคุณเต้มงคลกิจซึ่งโอเคสมมตินะฮะอาจารย์สมมติ
ครับใครก็ได้นายกรนายขอ
เออแล้วปรากฏว่า โอสวก็เลยไม่โหวต โอ้อาจารย์
ก็เหมือนกับอย่างเพื่อไทยคราวที่แล้วปี62 อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โมเดลเดียวกัน
ครับ โอ้
บางครั้งที่สวไม่โหวต
ฮะ
แต่สสให้ถูกไหม
ครับ
สสอีกซีกเนี่ยที่ส่งนายกรนายขอตัวเล็กๆขึ้นไปแต่ทางอีกซีกให้
ครับ
ก็แพ้ถูกไหมครับ
อ่า
แต่สวไม่โหวตเลย
ครับ
ทางอีกซีกจะไม่ถึง376
ห้า
ก็เข้าไปสู่นายกคนนอก
โอ้คือมันไปยังไงต่อก่อนฮะอาจารย์คือตอนนี้คือเกิดการไม่โหวตเกิดขึ้น
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้เนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
นายกที่มาจากรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองเลือกไม่ได้เนี่ย
ครับ
ขั้นตอนไปต่อทางรัฐธรรมนูญก็คือคุณต้องไปสรรหานายกคนนอกจากนอกบัญชีรายชื่อของสส
อือฮึ
ไม่ใช่ของพรรคการเมืองแต่ละพรรค
ครับ
ไปเอานายกนายขอก็ได้เอาผมก็ได้ผมอยู่นอกเนี่ย
เออ ถ้าเขาโหวตให้เราก็ไปได้
คุณอาก็ไม่ถามว่าไม่ได้มาเรียกผมไปก็ได้
เออเข้าใจอาจารย์
แต่ไม่ใช่หมายถึงผมนะใครก็ได้นะครับที่คนอื่นๆ
ใช่ใช่ ครับครับ
อันนี้ผมยกตัวอย่างนั่นเอง
ครับครับ ก็ต้องใช้เสียง
2 ใน 3มั้ง
2 ใน 3ของสภาร่วมอย่างเงี้ยนะฮะคืออาจจะใช้เสียงครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ไปใช้2
ของรัฐสภา
ใน 3อะไรอะไรแบบทำนองเนี้ยนะฮะ
ซึ่ง
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้อีก
ครับ
เพราะอีกซีกเนี่ยเขาไม่ยอม
อีกซีกหนึ่งคือซีกที่ชนะการเลือกตั้งเหรืออาจารย์คือซีกพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ใช่
อ่า
พอซีก ที่เขาชนะการเลือกตั้งเขาเสียงเขาท่วมท้นเนี่ย
ครับ
แต่ไม่ถึง376เขาก็ไม่ยอมเอาคนนอกมาทำไมล่ะ
อืม
เขาเยอะอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ยอม
ฮะ
พอไม่ยอมปั๊บ ทำไงอ่ะ
อืม
พลเอกประยุทธ์ก็รักษาการไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปสู่จุดไหนยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจนะ
อ่า อาจารย์แล้วเดี๋ยวนะสภามันยังเดี๋ยวสภามีแล้วนายกเป็นรักษาการสวก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมงงอยู่ผมงงเลยอาจารย์เดี๋ยวเออจริง
ใช่ ใช่ใช่สภามีแล้วนายกรักษาการ
ถูกต้อง สภาก็มีแล้วทีนี้โหวตกฎหมายทำไงกันล่ะเนี่ยเอออาจารย์ทำเล่นเออคือโหวตกฎหมายอาจจะผ่านก็ได้นะคือถ้าโหวตกฎหมายผ่าน
คือ ผมก็ไม่แน่ใจนะนายกรักษาการเนี่ย จะอภิปรายไม่ไว้วางใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็นั่นน่ะสิอาจารย์
เพราะว่านายกรักษาการเนี่ยก็คือนายกที่มาจาก การเลือกของ สภาชุดที่แล้ว
เออคือโอ้
นึกออกว่า
<laughs> นึกออกอาจารย์นึกออกว่างงคือ
เพราะฉะนั้นครม.ชุดนี้จะไม่มีความผูกพันทางอะไร ทางนิติสัมพันธ์กับรัฐ
กับสภา
กับ ใช่สภาชุดใหม่
คือ คือรัฐบาลกับสภาเนี่ยไม่เป็นคนละอันกันนะว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ยุบสภาไม่ได้
โอ้จริงอาจารย์พลเอกประยุทธ์ก็ยุบสภาไม่ได้เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาจากสภานี้
ใช่
โอเก๋ว่ะเก๋ <laughs> คืออาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายกันกับรอบที่แล้วคือรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสดๆปัจจุบันเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกจากพลังประชารัฐแต่เปลี่ยนพรรคไปอยู่รวมไทยสร้างชาติดังนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ผูกพันกับพลังประชารัฐแล้วแต่สภาพการเป็นนายกยังอยู่
คือ
แต่สสรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยยังผูกพันกับพรรคของตัวเองในสภานี้อยู่นะฮะ แต่รอบหน้าเนี่ยที่อาจารย์กำลังพูดเนี่ยทั้งครม.เลยเพราะเป็นครม.ของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ผูกพันโดยตรงกับสภาชุดที่ได้รับเลือกเข้าไปใหม่
ใช่ครับ
ถูกไหมโอ้ยอาจารย์เก๋จังเลย
เอ๊ะผมคิดมากไปแบบเนี่ยทัวร์จะลงผมไม่รู้
อาจารย์มีสิทธิ์แต่ทัวร์ไม่ต้องลงคืออันนี้เป็นงานวิชาการทางรัฐศาสตร์
ใช่ใช่ถูก
เพื่อจะตอบรับปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆหนึ่ง scenario หนึ่งความเป็นไปได้ในล้านล้านความเป็นไปได้เนี่ย
ครับ ครับ
โอกาสนี้เป็นไปได้จริงๆด้วยอาจารย์ โอ้โหแล้วมันจะไปยังไงต่อล่ะฮะอาจารย์ไหนๆอาจารย์เริ่มต้นมาแล้วอาจารย์ต้อง
คือผมคิดเอาเองนะ
ครับ
เรื่องม.112 เนี่ย จะเป็น
อือฮึ
เรื่องม.112 เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สวเนี่ย
อ่ะ
จะไม่เลือกอีกซีกหนึ่ง
ใช่อาจารย์แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ผมพูดว่าไม่ใช่ว่ายกเลิกดีหรือไม่ดีแก้ไขดีหรือไม่ดีเราไม่พูดนะ
คนละเรื่องคนละเรื่องใช่ใช่มันเป็นไปอืม
คนละเรื่องกันเพียงแต่ว่าเราพูดว่า ไอ้สังคมที่พูดเรื่องนี้
อือฮึ
แล้วสวเนี่ย
อืม
มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเราพอสันนิษฐานได้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ ครับครับ
อันนี้เราพูดในฐานะนักวิชาการนะครับไม่ใช่สนับสนุนหรือไม่สนับสนุน
ครับ ครับแน่นอนใช่อาจารย์คืออาจารย์พูดในฐานะนักวิชาการทางรัฐศาสตร์มองปรากฏการณ์แล้วสะท้อนออกมาเป็นข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นยังไงเป็นหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ความเป็นไปได้ฉากทัศน์
ผมพูดตลอดเวลาว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลเนี่ย โอกาสจัดตั้งรัฐบาลน้อยไม่มี
ไม่มีเลย ใช่เข้าใจ
แต่อันนี้ต้องฝืนใจฝืนมติประชาชนนะ
เข้าใจถ้าเขาเลือกเข้ามา
ซึ่งสวจะทำหรือไม่
ครับคือถ้าเขาเลือกเข้ามาท่วมท้นก่อนแต่ถ้าเขาเลือกกันมาแบบคาบลูกคาบดอกแน่นอนว่าประชาชนคือเราเองพูดกันอยู่ใน FM 105ปากซอย105เนี่ยเราก็มีคนฟังอยู่แค่หนึ่งอาจารย์ถึงจะไปอยู่ในออนไลน์ก็ประมาณหนึ่งคือเราไม่ใช่สื่อยักษ์ใหญ่ที่จะทำให้คนทั้งประเทศมองเห็นแต่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังฟังเราอยู่ตรงนี้แล้วมองตามอาจารย์พรชัยอาจารย์ครับแน่นอนเรื่อง112เรื่องกองทัพซึ่งอาจจะเป็นภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงสืบเนื่องกันไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแม้แต่เรื่องการเงินไอ้เจ้ามาตราไอ้เจ้าข้อเสนอ
ครับครับ ครับ
10,000 บาทดิจิทัลที่แม้แต่แบงก์ชาติก็ส่งเสียงไกลๆคือไม่ได้พูดชัดแต่ก็ถือว่าชัดแล้วเนี่ยว่าไม่เห็นด้วยและนักโอ้โหสุดยอดนักการเงินทั้งหลายก็ออกมาระดมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เสี่ยงเกินไปและประเทศไทยไม่อยู่ในภาวะเสี่ยงแบบนั้น ในขณะที่มันยังเป็นหัวข้อหาเสียงของพรรคเพื่อไทยอยู่เลยมันคือมันมีหลายเรื่องที่จะทำให้สวไม่โหวตให้ได้อะมันมีหลายเรื่องจริงๆ
คืออย่างนี้คุณวรพงศ์จะท่วมท้นหรือไม่ท่วมท้นไม่สำคัญ
อืม อืม ครับ ครับ
ตราบใดคุณยังรวบรวมไม่ถึง376เนี่ยสวเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะไม่ลงคะแนนเสียง
เออ
ให้ใคร
ครับ อ่ะอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะท่วมท้นไม่ท่วมท้นไม่ใช่ประเด็นปัจจัย
อ่า ครับ
แต่มันมีปัจจัยอื่นที่มันจะประกอบการตัดสินใจของพวกเขา
ครับ
แต่คำว่าปัจจัยอื่นๆ
อืม ครับเข้าใจข้อมูลใหม่ปัจจัยอื่น เหตุปัจจัยอื่นๆ
ใช่ พลังอื่นพลังอื่น
พลังอื่นอ่ะเข้าใจ
พลังอำนาจอื่น
อาจารย์ ครับถ้าอย่างนั้นผมถามถึงสูตรไขว้สูตรไขว้หมายความว่า สองพรรคเนี่ยถ้าเขาคะแนนเกิน250หมายถึงก้าวไกลหรือเพื่อไทยเนี่ยนะครับอาจารย์
เอา 300ก็ได้
300ก็ได้เกินคือเกิน250ไปแล้วถึง300 ก็ได้
350 ก็ได้
แต่มันไม่ถึง 376ละ
350ก็ได้
อยู่ตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้
360ก็ได้
ใช่เข้าใจ แต่ <laughs> ไม่ถึง376อาจารย์ทีนี้สูตรไขว้หมายความว่า พรรคก้าวไกลก็ตามพรรคเพื่อไทยก็ตามไขว้แต่ก้าวไกลเนี่ยเขาประกาศเป็นมั่นเหมาะเป็นแม่นมั่นว่าเขาจะไม่ร่วมกับสองลุง ที่ถ้าไม่มีสองลุงล่ะมีลุงไม่มีเราแต่ถ้าเอิดพรรคทั้งสองพรรคเขาไม่มีลุงล่ะเขามีแต่อามีแต่พี่น้องเขาไม่มีลุงสมมติอาจารย์ซึ่งจริงๆพลเอกประยุทธ์บอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นลุงแล้วนะพลเอกประยุทธ์เป็นพี่
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ผมมุกแต่ถ้าบอกว่าทั้งสองท่านเกิดไม่อยู่ในพรรคนี้สมมุตินะอาจารย์หรือแม้แต่คุณเศรษฐาไม่อยู่ในพรรคเพื่อไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือมันเกิดขึ้นมาแล้วที่คุณอภิสิทธิ์ไม่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์และประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลอาจารย์คราวนี้หมายความว่าทุกอย่าง มันสูตรไขว้มันไปได้หมดเลยนะ
คือพูดง่ายๆว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตัวพลเอก ประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์อย่างเดียว
ครับ
มัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ความเชื่อ ศรัทธา และ วัฒนธรรมทางการเมืองด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถึงไม่มีพลเอกประยุทธ์ไม่มีพลเอกประวิตรมันก็ยังไม่ใช่เป็นประเด็นที่จะว่าจะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการ
จะไปได้ อืมจะไปได้หรือไม่ได้อืม
ไม่ ถ้าผมเองคิดว่าสองท่านเนี่ย ก็จะเป็นคนกรณีกันอยู่ดีๆจะไปยอมยกธงขาวเหรอ
อืมไม่ยกหรอก
ระหว่างอยู่ในสนามรบถูกไหมครับ
ครับครับ
อยู่ดีๆบอกพระเจ้าแพ้แล้วขอลาออกจากสองพรรค
อืม
มันก็ไม่ได้
ไม่มีทางชายชาติทหารต้องตายในสนามรบอาจารย์
มันก็ไม่ได้ มันต้องตายในฐานรบตายในฐานรบครับ
ใช่ใช่ อืมอืม โอ้อาจารย์ครับ แล้วในฐานะอาจารย์ทางรัฐศาสตร์ที่เราก็เห็นการเมืองกันมาผมเองก็ติดตามการเมืองมาตลอดเท่าที่
คือ
เนี่ย
คุณณพงศ์
เอาไงอืม
สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมยังไม่เห็นที่เขาพูดกันเลยนะ
อืม เขาใช่อาจารย์มันผมถึงอึ้งอึ้งอยู่ตลอดคือมันเป็นซีนารีอืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดว่าไอ้นี่จับไอ้นั่นจับไอ้นี่คือพวกที่วิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยเขาไม่มองปัจจัยภายนอกปัจจัยเหนือพลังอำนาจ ที่เหนือ
อืมเข้าใจอาจารย์คือเขามองอยู่ในเกมเขามองในเกมแต่ถ้าเรามอง
คือใช่
เออเรามองทะลุ
มองความเป็นไปในระบบของประชาธิปไตย
อืมคือมองในเกมหมายความว่าการจับสูตรแบบบวกกันน่ะตัวเลขคำนวณแบบบวกไปพรรคนั้นบวกพรรคนี้พรรคนี้บวกพรรคนั้นคนนั้นออกคนนั้นเปลี่ยนเงื่อนไขมันอยู่ในเกมที่อยู่นอกเกมหมายความว่ามันพูดถึงเรื่อง
ใช้คำนี้ดีกว่า ครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเน้นนิดนึงคำว่าพลังเหนือนั่นก็เช่นกองทัพ
อือฮึ ใช่ผมเข้าใจเลยคือภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงประเทศชาติอะไรก็ตามอาจารย์ผมเข้าใจใช่
ใช่ ใช่กองทัพเนี่ยโอเคไหม
อืม
พูดไปให้ชัดไปเลย
ครับ
นี่ไปตีความอย่างอื่น
ถูกต้อง อืม
กองทัพยอมมา
อืม
ถ้ากองทัพไม่ยอมแล้วจะทำยังไงคือประเทศไทยเนี่ยทหารกับการเมืองต่อให้ผบ.ทบ.กี่คนบอกทหารไม่เกี่ยวกับการเมืองจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับทุกครั้งละ
อืม
อันนี้ผมไม่อยากพูดจะให้โยนทหารเข้ามานะเดี๋ยว
ครับครับอือฮึ
งานจะงอกอีก
ฮะ
แต่หมายความว่าไอ้ปัจจัยภายนอกเนี่ยมันก็มีส่วนเพราะหลายครั้งถูกไหมครับที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืม
ก็มีทหารทั้งนั้นอ่ะ
อืมอืม
หลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า
ครับครับ อ่าอาจารย์ดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปแบบในเกมได้มันก็มีแค่ ถ้าตัวเลขมันยันกันแบบนี้คือคำว่ายันกันก็คือเขาความที่ข้างซ้ายก็ตั้งไม่ได้ข้างขวาก็ตั้งไม่ได้คือรัฐบาลก็ตั้งไม่ได้ฝ่ายค้านก็ตั้งไม่ได้อาจารย์ครับมันเลยต้องสลับสูตรกันไขว้กันหรือแม้แต่รวมกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อาจารย์มองสูตรไขว้เนี่ยแหมอย่างกับวัคซีนโควิด-19เนี่ยมันไปได้ไหมอาจารย์
คือ สูตรไขว้เนี่ย ผมมองตอนเนี้ย โอกาสน้อยมาก เพราะว่าเพื่อไทยก็ประกาศจุดยืนของเขาไปแล้ว
โอ้ อาจารย์ครับอาจารย์จะบอกว่าทำไมสูตรไขว้ไปไม่ได้ครับอาจารย์
ก็ทุกคนประกาศจุดยืนกันแล้วนี่รวมใครใครไม่รวมใคร มีลุงไม่มีเราปิดสวิตช์สอบ2 ป 3 ป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเอาเพื่อไทยสลัดก้าวไกลแล้วมาจับกับภูมิใจไทยมาจัดกับ พรรคท่านประวิตรเนี่ยมันก็ ไม่น่าจะเกิด แต่ถ้าจะมาจับจริงเพื่อไทยจะมาจับด้านนี้จริงทางนี้เขาไม่ยอมเขาบอกว่าเดี๋ยว พี่หนูอยากเป็นนายกอ่ะ
อืมอืมอืม
หรื อพลเอกประวิตรอยากเป็นนายกอ่ะเพราะพลเอกประวิตรบอกว่า ผมต้องเป็นนายกเพราะผมมีเสียงยกมือให้เป็นนายกมากกว่าพวกคุณ
อือหือ
อันนี้หมายความว่ารวม <laughs>
รวมสว
สวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าพลเอกประวิตรพรรคได้นิดเดียว30คนแล้วจะมาเป็นนายกได้ยังไง
ฮะ
แต่ท่านมีอีก250คนบวกนะ
ใช่ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะยอมไหมล่ะท่านจะสูญควายแบบเนี้ย
ครับ
ข้ามขั้วอย่างนี้จะยอมไหม
อ่า อ่า ครับ
คือท่านไม่ยอมเนี่ยก็บรรยายไปสู่ทางตันอย่างที่ผมบอกนะ
ครับ อาจารย์ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสูตรไขว้เนี่ยนะอาจารย์แล้วเป็นพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่ไม่ได้มองตัวบุคคลเอาล่ะถ้าจะไปกับก้าวไกลก้าวไกลเขาบอกว่าไม่เอาลุงถ้าลุงไม่อยู่เนี่ยเขาก็เอาได้ไหมอันนี้เป็นคำถามนะแต่เขาก็อาจจะไม่เอาจริงๆเพราะฉะนั้นก้าวไกลจะถูกกันออกไปก่อนนะสองก็คือเพื่อไทยเพื่อไทยมีคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
นะคุณชัยเกษมเนี่ยท่านเส้นเลือดแห้งในสมองเส้นเลือดแตกอะไรเล็กน้อยเนี่ยมีเลือดกลางแต่น่าจะดีน่าจะหายได้นะครับคือถ้ากลับมาแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ไปเลี้ยงลูกก่อนคุณเศรษฐาพักก่อนคอเจ็บ <laughs> เจ็บคออาจารย์ คุณชัยเกษมเดินต่อก็จะไปกับลุงลุงได้เช่นเดียวกันคือคนที่พูดเนี่ยไม่อยู่หมดแล้วอะไรแบบนี้อาจารย์แบบการเมืองแบบไทยๆอย่างเงี้ยมันพอไปไหวไหมฮะ
คือไปต่อเนี่ย ชัยเกษมต้องไม่เป็นนายก
ใช่อาจารย์คือแต่ว่าคนที่ประกาศไว้ก็ไม่อยู่แล้วไงดังนั้นพรรคก็เข้าร่วม
คือความจริงเนี่ยถึงอุ๊งอิ๊งอยู่เศรษฐาอยู่ก็ไม่มีความหมายนะ
อือฮึ
เพราะสองคนเดียวก็คงไม่เป็นรัฐมนตรี
ไม่ได้เป็นนายกแล้วก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐาจะออกไปหรืออุ๊งอิ๊งจะออกไปเนี่ยมันก็ไม่มีความหมาย เพราะสามคนนี้ไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นอะไรเลยแค่คุณจับมือกันมันก็จบ
เออ
ก็ให้ชลน่านตัดสินใจเด็ก
จริงด้วย จริงๆแล้วคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาหรือแม้แต่
ไม่เกี่ยว
อาจารย์ชัยเกษมอาจจะเป็นกรรมการบริหารพรรคอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น
เมื่อ เลือกป้อมแล้วเนี่ยสองคนก็หลุดจากวงโคจรไปแล้ว
ฮะ
เศรษฐาก็กลับไปแสนสิริ
ใช่กลับไปรักษาคอเจ็บเจ็บคอ
อุ๊งอิ๊งก็กลับไป SC Asset
เออแกก็กลับไปเลี้ยงลูกก่อนคนที่สอง
ไป
อยู่ไฟแอสซีแอสเซทอาจารย์ทีนี้ถ้าไปป้อมได้ทำไมไปตู่ไม่ได้
SC Asset คือ ไปป้อมได้ทำไมไปตู่ไม่ได้
อืม
คือ ความสำคัญตรง ประเด็นที่ ตัวป้อมเนี่ยนะครับ
อืม
กลับเป็นตัวที่มันค่อนข้างที่จะผ่อนคลายกับ กระแสที่มีทางสังคม
อืม อืมอืม
ครับ
อืม
ต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกระแสสังคมเนี่ยก็คือมาจาก การรัฐประหารเมื่อปี57เอาอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เขาพยายามแกะออกจากกัน คือก่อนหน้านี้มีการล้อกันในสภาว่านู่นคนปฏิวัตินั่งอยู่นู่น หมายถึงลุงตู่ ลุงตู่ยกมือขึ้น
ใช่ใช่
ลุงป้อมก็บอกผมไม่ได้ปฏิวัติลุงบุตรลุงตู่ก็ยกมือขึ้นด้วยพี่ตู่ยกมือขึ้น
คนโน้นที่ใช่ ใช่
อันนี้แหละมันเป็นหลักฐานให้ผมเห็นเงื่อนงำว่าทั้ง3คนคุยกันอาจารย์ คือ3 ปอเนี่ยเขาคุยกันจากเหตุนั้นน่ะมันเห็นชัดว่าเขาคุยกันมาก่อนอาจารย์
ครับ คือ
มุกนั้นมันถึงเกิดขึ้น
ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ของเรา
อืม
คือพลเอก ประยุทธ์เนี่ย ถ้าไปต่อกับพรรคเพื่อไทยผมว่าท่านไม่ไปนะ
ก็นั่นน่ะสิอาจารย์ถ้ามีเงื่อนไขต่างๆนานาล่ะไม่มีเศรษฐาไม่มีอุ๊งอิ๊งไม่มีอะไรเลยเป็นแค่
ผมว่าท่านไม่ไป มา คือไม่มีอยู่แล้วแต่ไม่ไป
ไม่ยังไงก็ไม่ไป
เพราะ character ท่านเป็นอย่างนี้
อื
และจะอยู่ตรงข้ามกับพรรคนี้ตลอด
ม ฮ่าฮ่าก้าวไกลด้วยไหมอาจารย์
แต่ท่านประวิตรเนี่ยเพราะท่านประวิตรจะประนีประนอมกว่าท่านไปได้
ถ้าประวิตรไปได้ท่านบอกเลยว่าจะครับจะรวบทุกขั้วเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้เองอาจารย์พูดประกาศไปตั้งแต่
ใช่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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่ว่า
อืม
ทำไมถึงไม่เป็นพลเอกประยุทธ์
ครับ
ก็คือ character ของท่านตัวตนของท่านท่านก็บอกให้พี่ชายไปก็แล้วกันแล้วท่านสนับสนุน
อืม ครับ เออ ครับครับทีนี้กลับมาอาจารย์ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันยาวจนกระทั่งมาถึงช่วงที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ยนะฮะ อาจารย์มองว่าแลนสไลด์พรรคเดียวเนี่ยมันไม่เกิดแน่ๆหมายถึงว่าพรรคเดียวได้เกิน250ไม่เกิด แต่มันก็จะมาล็อกตามนี้เนี่ยถ้า2พรรครวมกันได้ไปถึง300 250อะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่ถึงมันจบเลยคือมันจบหมายความว่าอีกมันก็ตั้งรัฐบาลเดินไปได้อาจารย์มองว่า2พรรคเกิน250ตอนนี้ที่พูดกันเป็นกระแสเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้10วันนี้มันเกิดขึ้นตามนี้แน่แล้วใช่ไหมอาจารย์
คือถ้ามองดูจาก <coughs> โพลมองจากกระแสเนี่ย
ฮะ
คืออีกซีกเนี่ย จัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนถ้าไม่มีสว
ฮะ โอ้
คะแนนเสียงถึง อาจจะ300 320 330
อืมอืมอืม อืม
แต่จะไม่ถึง376
ครับ
ทีนี้คำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งก็คือ อนุทินจะข้ามฝ่ายมา ไปให้ไปถึง แล้วอนุทินข้ามไปแล้วจะถึงไหม
ข้ามเพื่อจะถึง อ๋อข้ามเพื่อให้ถึง376อาจารย์ว่างั้น
จะถึงไหมอนุทินข้ามไปแล้วจะถึงไหมนี่ก็เป็นคำถามอีกถามหนึ่ง
อืมอืมอืม อืมเข้าใจอาจารย์ครับครับแม่มันมีพรรคหลายๆพรรคซึ่งจะไม่ข้ามขั้วซึ่งกันและกันแน่
แต่ พรรคอื่นเนี่ยผมไม่พูดถึงเพราะพรรคอื่นๆเนี่ยจะลองมากแล้วก็ถ้าข้ามไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงอยู่ดี
ๆถูกต้องหรือแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ดูเหมือนเขาจะไม่ข้ามตราบใดที่ก็ตามคุณชวนก็ประกาศแล้ว
ใช่ใช่คือพรรคไปก็ตัดไปเลยเรื่องข้ามอ่ะ
อืม
ตัดไปเลย
ครับครับครับ ครับ
แต่ถ้าอนุทินนี้ก็ยังมี
แม่
ลุงเนอยู่ข้างหลัง
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นลุงเนกับเจ้านายก็
ลุงเดช
ผมจบแล้วนายเนี่ยมันยังอยู่ในใจกันอยู่
ถูกต้องแต่เขาก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับอนุทินคือก่อนหน้านี้เลยเนี่ยเขาออกมาพูดก่อนว่า
มันปฏิเสธไม่ได้
จริงๆมันเกี่ยวถูกต้องอาจารย์
แต่ผมครับแต่ผมดูแล้วแนวโน้มเนี่ย คิดเอาเองนะ
ครับ
พี่หนูไม่ข้าม
พี่หนูไม่ข้ามผมก็
เพราะข้ามไปเนี่ย
เสียคน
จะเป็น อะไรเป็นเศษเสี้ยวธุลีของอีกฝ่ายหนึ่ง
ถูกต้อง
ที่ใช้เป็นเครื่องมือ
เข้าใจไปเป็นเนาะอาจารย์เป็นบันไดเป็น
กระทรวงก็ได้กระทรวงกระจอกงอกง่อยโน่นนี่นั่น
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เหมือนกับว่าคุณไปเป็นหางเครื่องให้เขาเป็นรัฐบาล
เป็น หางเครื่องเป็นบันไดเป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดินอาจารย์
ใช่ ใช่คุณจะไปมา
คุณจะไปไหมอดทนอีกนิดนึงดีกว่าใช่ใช่ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะพี่หนูเนาะโอ้อาจารย์ทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วครับก่อนที่เราจะหมดในวันนี้อาจารย์เข้มข้นเหมือนเดิมอาจารย์ก็คือ
ใช่ไหมครับ ครับ
อาจารย์มองว่ากระแสตอนนี้คืออาจารย์ทางรัฐศาสตร์ด้วยคือกระแสมันมาจากโพลมันมาจากอินฟลูเอนเซอร์มันมาจากอะไรก็ตามที่มันเป็นกระแสเนี่ย ข้อเท็จจริงมันยังจะพลิกข้างกลับไปเป็นคะแนนพื้นฐานอย่างที่เราเคยอืม
คืออย่างนี้ผมเอาตัวผมดีกว่า
ครับครับ
ผมทำโพลให้กับสสหลายคนนะแต่ไม่ขอเอ่ยนามก็กัน
โอ้โอ้ เข้าใจครับครับ
ในหลายจังหวัด
ครับครับ
คือผมไม่ทำโพลแบบพวกที่เขาทำกันนะ
เข้าใจอาจารย์ทำจริงอืมอืม
คือผมไม่ได้เงินไม่ทำ
<laughs> เข้าใจถูกเพราะโพลมันต้องใช้เงินทำ
ผมรับเงินถึงทำ
เข้าใจอาจารย์
และที่บอกไอ้ตัวอย่างเป็นแสนเนี่ยความหมายแสนของเขาเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย
เออ เออ
ถ้าคิดเป็นเขตเนี่ยเขตละ250คนเท่านั้นนะ400 เขตอะ
ครับ ครับครับครับอืมอืมอืม
แต่ของผมนี่เขตละ 1,500 1,600
ก็คือเจาะเขตอาจารย์ทำเจาะเขต
อาเจาะเขตไปเลยจริงจังจริงจัง
อืมเข้าใจอืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ทำไปเนี่ย
อืม
ก็เป็นทิศทางเดียวกันกับ กระแสปัจจุบัน
โอ้แปลว่าพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลมาแรงจริงถูกไหมอาจารย์
ใช่ ใช่แต่ของผมแค่ทำประมาณมีคนจ้างผมแค่
อื ม
4-5 เขตเท่านั้นเองนะ
โอ้สี่ห้าเขตก็พอจะเดาได้เป็นเขตที่สูสีไหมอาจารย์คือหมายถึงว่าเขตนั้น สองฝั่งสูสีไหม
ก็ประมาณว่าที่หนึ่งที่สองเพื่อไทยก้าวไกลอ่ะ
โอ้
แข่งกัน
อืมสำคัญสำคัญเข้าใจอาจารย์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆและเป็นเขตที่มีบ้านใหญ่มีอะไรอยู่ในนั้นอยู่แล้วไหมอาจารย์มีอยู่แล้ว
มีใหญ่บ้านใหญ่มี
อืม
ครับ
แหมเป็นคำบอกใบ้ที่อาจารย์เหลืออีก10 วันนี้มันต้องทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้คุณต้องออก pain point ที่ใหญ่โตต้องออกวาทกรรมที่มหาศาลต้องใช้เรื่องใหญ่และเข้าถึงประชาชนชนิด
คือ
bombard คือปูพรมอาจารย์ครับอืม
คืออย่างนี้คุณวรพงศ์ ผมบอกให้
ฮะ
ความพลาดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีสอง
ครับ
ปัจจัยใหญ่
ครับ
ที่ผมพูดที่ไหนที่ไหนผมจะพูดสองปัจจัยนี้
ครับ
ข้อที่หนึ่งคุณแก้รัฐธรรมนูญในการเลือกตั้งไปทำไม
เป็นบัตรสองใบข้อหนึ่ง
เป็นบัตรของไทย
ถูกต้อง
คุณแก้ทำไม
นั่นแหละพลาดอาจารย์ก็คิดว่าลุงป้อมจะมาจะขึ้นไง
ถูกไหมอันนี้อันที่หนึ่ง
เออ อ่า
อันที่สองคุณแยกกันทำไม
ถูกต้องอาจารย์นั่นกลับไปข้อหนึ่งที่เราคุยกันตั้งแต่ต้น
เราคุยกันไปตลอด
ถูกเราคุยกันตั้งแต่ต้น
แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าจะแยกกัน
และเราสองคนเราก็คุยกันเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นอาจารย์ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
แล้วนี่มันส่งผลถึงวันนี้เลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ที่เราคุยกันอ่ะ
มันส่งผลแน่นอนอาจารย์ครับและยังจะส่งผลต่อไปด้วยครับอาจารย์มันเป็นกรรมใหญ่อาจารย์กรรมใหญ่มันส่งผลยาวนานครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อโอกาสต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ